ปีกไก่ซอสแดง เมนูนี้ใครเคยทานบ้างคะ เป็นยังไงนะเรามาดูวิธีทำกันค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เราจะทำการทอดปีกไก่ก่อนค่ะ ม้อยเลือกใช้ปีกไก่กลางนะคะ ใช้มีดกรีดระหว่างกระดูกไก่เล็กน้อยเพื่อให้ไก่สุกง่ายค่ะ จากนั้นคลุกแป้งทอดนะคะ โดยไม่ปรุงรส ทอดจนกระทั่งไก่สุกกรอบนะคะ ไม่ทอดนานเกินไปนะคะ เพราะไก่จะแข็งนะคะ เด็กๆจะทานยากค่ะ ขณะทอดนะคะ ให้ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ เพื่อให้ไก่สุกอย่างทั่วถึงดีค่ะเมื่อไก่สุกและกรอบได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ให้ทำการตักออกพักไว้ก่อนในกระดาษรองทิชชู่นะคะ เป็นทิชชู่สำหรับฟู้ดเกรดนะคะ เพื่อใช้ซับน้ำมันนะคะ เพราะว่าไก่จะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ จากนั้นเรามาที่ขั้นตอนการทำซอสเลยค่ะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ จากนั้นผัดจนกระทั่งกระเทียมเริ่มหอมค่ะ ใช้ซอสหอยนางรมค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ขั้นตอนนี้ไฟต้องอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวกระทะจะไหม้ก่อนค่ะ ตามด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซอสพริกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตรงนี้เด็กทานด้วยนะคะ ม้อยเลยใส่นิดเดียวนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดนะคะ ใส่เพิ่มมากกว่านี้ได้ค่ะ จากนั้นผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ ลองชิมรสชาติดูค่ะ ปรับรสชาติตามชอบได้เลยค่ะ เมื่อถูกใจแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่ปีกไก่ที่ทอดไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ คนสักครู่หนึ่งนะคะ ให้ซอสเคลือบไปที่ตัวปีกไก่นะคะ จากนั้นปิดไฟได้เลยค่ะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ ปีกไก่ซอสแดง ลองไปทำทานกันดูนะคะ รับรองเด็กๆชอบค่ะ